หลังจากที่โดนบ่นอยู่หนึ่งสัปดาห์เต็มเนี่ยเตียวเซียนได้เข้าสู่ตัวเมตาอย่างเต็มรูปแบบนะครับ skill ของเตียวเซียนใน patch ปัจจุบันเนี่ยเหมือนบอนนี่กับอลิสในเวอร์ชันอัปเกรดเลยนะ patch นี้เนี่ยเก่งมากนะครับเป็นฮีโร่ mage ที่ต้องฝึกไว้ไต่ rank นะครับตอนที่เตียวเซียนปรับมาใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยบ่นกันระงมเลยนะครับเตียวเซียนอยู่ทีมไหนเนี่ยโอกาสที่ทีมนั้นจะแพ้เนี่ยสูงมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลับกันเลยนะครับทีมไหนที่มีเตียวเซียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโซนหรือว่าการเข้า fight เนี่ยเตียวเซียนทำได้ดีมากนะครับด้วยความที่ skill เช็คพุ่มได้แช่ได้นานนะครับทำจังหวะให้เพื่อนได้เยอะเลยแค่ skill สองมั่วๆไปเนี่ยถ้าโดนทีนี่ก็พลิก fight ได้เลยนะแถม ultimate เนี่ยยังป่วนมากๆอีกด้วยนะครับ ulti ของเตียวเซียนเนี่ย slow เกินไปถึง damage จะน้อยแต่ว่าแช่นานๆเนี่ยกลับบ่อได้เลยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นกับ supporter แล้วก็คนดูนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ stream หนึ่งทุ่มทุกวันนะครับ ก็อยู่กับ โฟร์เยส นะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของเตียวเซียนนะ mage ที่น่าฝึกใน patch นี้นะครับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย rune ของเตียวเซียนเนี่ยจะตายตัวนะครับก็เป็น rune เวทปกติเลยนะแต่ว่าพลังแฝงเนี่ยจะมีใช้อยู่สองแบบนะครับก็คือ Holy Thunder นะครับแล้วก็ Curse of Death นะ Curse of Death เนี่ยเหมาะกับเกมที่เราเน้น combo หรือว่า solo queue แบบชุดเดียวให้ตายนะแต่ว่า Holy Thunder เนี่ยเหมาะกับเกมที่เล่นเรื่อยๆนะครับ skill เรื่อยๆ skill ทีละ skill นะถ้าดักคุม solo queue ไม่เก่งเนี่ยแนะนำ Holy Thunder นะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ล่างหมดนะครับออยโดน first blood ไปนะเราต้องได้อะไรกลับมาแทนนะครับก็เลยตัดสินใจมา ward red คืนเลยนะครับ มาพูดถึง skill ของเตียวเซียนกันนะครับ skill หนึ่งเนี่ย จะเปิด map ใส่ฮีโร่ศัตรูพร้อมสร้าง damage เวทนะ ฮีโร่ที่โดน skill หนึ่งของเตียวเซียนเนี่ยก็จะโดน passive ทันทีเลยนะครับจังหวะนี้แก๊กโดนไล่นะก็วาง skill ดักนะครับโดนเลียวม้านะ แล้วแก๊กดึงแม่นนะครับน้องแพ็คของเรานะ เป็น supporter ขาประจำเลยนะครับมาเล่นด้วยเกือบทุกวันเลย ตอนนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยโดนผมบ่นยับเลยนะตอนนี้เนี่ยเล่นเก่งมากนะครับต้องชมเลยมาดูจังหวะเคลียร์กลางนะครับผมสามารถวาง skill ดักได้เลยนะ skill สอง skill หนึ่งตามด้วย ultimate นะครับหลายคนถามว่าการ combo เนี่ย skill ไหนก่อนวาง skill สองแล้ว slow เนี่ยจะมีโอกาสแช่โดนมากสุดนะครับวาง skill สองดักแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่เขานะถ้าปาหนึ่งไปก่อนเนี่ยเขาจะรู้ตัวแล้วก็โดน skill สองแล้วยากนะครับเวลาที่เราดักพุ่มหรือว่าแช่ดักเนี่ยแนะนำให้ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งนะแต่ถ้าเช็ค map หรือว่าเปิด map หรือว่าจะเอา slow ฮีโร่ศัตรูก่อนเนี่ยก็ใช้ skill หนึ่งไปก่อนได้นะครับจังหวะนี้นี่ยืนแลกกันเลยนะครับอย่างนี้รอดยากครับเรียวมะมาต่อกันในเรื่องของ passive เตียวเซียนนะ passive ของเตียวเซียนเนี่ยจะมีโล่นะครับโล่นี้เนี่ยเมื่อแตกออกก็จะสร้าง damage เวทนะก็จะทำให้เตียวเซียนเนี่ยเก่งกับฮีโร่สาย poke มากขึ้นนะครับเก่งกับอิกกี้เอลซูยูเอะมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าโกงเลยนะแค่ passive แรกนะครับ passive ที่สองเนี่ยมอบสถานะเยือกแข็งให้กับฮีโร่ศัตรูนะครับก็จะทำให้ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความเร็วโจมตีเนี่ยลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ฮีโร่ศัตรูเนี่ยโดนสถานะเยือกแข็งของเตียวเซียนนะครับ ก็คือความเร็วเคลื่อนที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วโจมตีลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ การโจมตีครั้งที่สามของเตียวเซียนนะ แค่การโจมตีปกติเนี่ยก็สามารถมอบสถานะเยือกแข็งได้แล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือ skill หนึ่งนะ ทำให้ติดสถานะเยือกแข็งทันทีนะครับ และอย่างที่สามก็คือ ultimate นะครับ สามารถทำให้ฮีโร่ศัตรูเนี่ยโดนสถานะเยือกแข็งถึง ห้า วิเลย skill สองก็แช่ฮีโร่ศัตรูนาน สองจุดห้า วิเลยนะครับ ultimate ของเตียวเซียนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะ ประโยชน์เนี่ยเยอะมาก ทำให้ติดสถานะเยือกแข็ง ห้า วินะครับ เลือกพื้นที่ลงได้ คล้ายๆกับ skill ของอลิสเลยนะ patch นี้เตียวเซียนไม่ต้องยืนลำแล้วนะครับ มาดูจังหวะดักนะครับผมวาง skill สอง skill หนึ่ง ultimate นะครับ อย่างนี้รอดยากครับ แล้ว skill หนึ่งของเตียวเซียนเนี่ยสามารถสร้าง damage พร้อมกับ slow แล้วนอกจากนั้นยังเปิด map ด้วย เวลาที่เตียวเซียนจะเช็คพุ่มเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ ตายยากขึ้นนะ เตียวเซียน patch นี้ ก็เป็น mage ที่น่าฝึกเลยนะครับ รอดด้วยนะครับแก๊ก เกมนี้เรียกได้ว่าอ้วนผิวเลยนะ และทุกคนเห็นอะไรไหมครับ skill หนึ่งของเตียวเซียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้โดนนะ ไม่ต้องโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเปิด map ได้นะครับ จะสังเกตว่าเรียวม้าเมื่อกี้นี้เนี่ยไม่โดน damage ของเตียวเซียนนะ แต่ว่าโดนเปิด map นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เรียกได้ว่า skill ทุก skill เนี่ยสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ เหมาะกับการใช้ลง rank ใน patch นี้มากๆ patch นี้เนี่ยอยากให้ดูผมบ่อยๆหน่อยนะ เพราะว่าการเดินเกมช่วงนี้เนี่ยเท่าที่ลง rank มาเนี่ยมีอะไรแปลกๆเยอะเลยนะครับ จังหวะนี้ลิเลียไม่เห็นผมเฉยเลยนะ ข้ามผมไปเฉยเลย เห็นไหมครับ ulti เตียวเซียนเนี่ยทิ้งไว้ได้นานมาก ไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่าแช่นานๆเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับ ulti โคตรป่วนเลย ยิ่งได้ฟอร์ตี้นี่ slow ขึ้นไปอีก ผมมองว่า อาร์ โอ วี ช่วงนี้เนี่ยมีการปรับอะไรใหม่ๆเข้ามาบ่อยเกินไปนะ บางทีผู้เล่นเนี่ยปรับตัวไม่ทันนะครับ แค่ปรับให้ creep ชนกันสามหลุมพร้อมกันเนี่ย การเดินเกมก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ ต้องมีอะไรอัปเดตอีกเยอะเลยนะครับ patch หน้า ตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยยังตาม meta ไม่ทันเลยนะครับ ก็ไม่แปลกที่คนดูจะตามไม่ทันนะ แต่ก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะขยันลงคลิปให้นะ จะไม่ทิ้งคอนเทนต์สอนการเดินเกมนะครับ ก็อยากให้คอยสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้ใน stream นะ เล่นด้วยกันได้ทุก rank เลยนะครับ
รู้สึก
ช็อตนี้ฟอร์เรนโดนไปนะ ช่วยไม่ทันนะครับ โดนลุมไป ทีนี้เราก็มายึด L ขวานะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยอยู่เลนล่างกันหมดนะ คลิกติดเข้ามาอย่างนี้รอดยากครับ ตายแน่นอนนะครับ โดนแช่ครบ combo ขนาดนี้นะ อย่างนี้รอดยากแน่นอนครับ แล้วไวโอโดนแช่อีกอย่างนี้รอดยากครับ เกมนี้นี่แช่แม่นจัดเลยนะ ใครที่ดูผมกด ไอ ดี หลักประมาณ สอง วันที่แล้วนะครับ น้องผมก็เป็น ไอ ดี เก้าสิบ ดาวนะ ผมก็ แปดสิบ ดาวนะครับ ช่วงนั้นคือแบนเตี่ยวเซียนกันเกือบทุกเกมเลยนะ เดี๋ยวจะมีข้อสงสัยว่าเอ้ยพี่เมฆแบนกันเองหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ได้โกงขนาดนั้นมั้ง คือถ้าเกือบร้อยดาวแบนนี่มันก็ไม่ใช่ฮีโร่ที่ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้เตี่ยวเซียนอยู่ทีมไหนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะสูงมากนะครับ เพราะว่า ลิเลียนาก็โดน nerf ลงไปนะ ก็มีเตี่ยวเซียนนี่แหละที่จะขึ้นมาครองบัลลังก์แทนนะครับ ช่วงนี้นะ เรียกได้ว่าปรับมาครบเครื่องเลยนะครับ รอ wave มานะ แล้วก็รอแก๊กดึงโดนด้วยนะครับ ตอนนี้ เกมนี้น้องแพ็คเราเล่นแก๊กดึงแม่นมากนะครับ แก๊กแรงยิ่งสูงเนี่ยยิ่งดึงโดนยากนะ คนดูบางทีผมเล่นแก๊กเนี่ย คนดูจะมองว่าดึงว่าวดึงว่าวฝั่งตรงข้ามเขา skill play พอๆกับเรานะครับ มันก็ ไม่แปลกที่มันจะดึงยากนะ อีกอย่างผมก็เล่นแก๊กอ่อนด้วยนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้เล่นอ่อนทุกตัวเลยนะ ไปกด ไอ ดี หลักกับน้องเนี่ย ดาวสูงเกือบร้อยดาวอย่างเงี้ย ผมแบบ ไปไม่เป็นเลยนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ก็พยายามกดแรงสูงอยู่นะครับ พยายามกลับมานะ อย่างน้อยเอา skill play กลับมาสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ macro เนี่ยค่อยไปปรับเอานะ การเดินเกมไปกับทีมเนี่ยมันก็พอๆไปกันได้นะครับ แต่ว่า skill play ผมช่วงนี้นี่ skill play คอนต้นเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยอมรับตรงๆเลยนะ มือตกมากครับตอนนี้ mana ใกล้หมดนะ น้องแวนน่ารักมากนะครับ ตีบูให้นะ อันนี้เป็นคนดูที่น่ารักมากเลยนะครับ เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะ เข้ามาแล้วต้องชงนิดนึง อย่างน้อยต้องมองออกแล้วเอ้ยเกมนี้พี่เมฆสกอร์ดีว่ะ อาจจะเอาไปทำคลิปอะไรอย่างนี้ออกช่อง เอาบูให้พี่แกละกัน เผื่อเกมนี้แบบสกอร์สวยได้ลงคลิปประมาณนี้นะ น่ารักมาก แล้วช็อตนี้แช่สวยนะครับ ช็อตแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคนดูแล้วก็ supporter ชงให้ขนาดนี้นะครับ น้องแก๊ก น้องแวน น้องฟอร์เรนนะครับ น้องอ้อยนะ เล่นกันดีมากนะครับเกมนี้ ช็อตนี้แพนด้าหลงนะครับ หลุดเดี่ยวโรนัลโดอย่างนี้โดนอ้อย solo queue ไปฮะ เกมตามแล้วออกมาลึกเกินไปนะ ตรงนี้มุมเล่นไม่ค่อยสวยนะ เป็นบอยแบนด์เลยนะครับ ตรงนี้นี่ ยืนกันซะเท่เลย เว็บเข้าสองทางนะ ค่อนข้างสวยนะครับ ตรงนี้ฝั่งเขาต้องเลือกกันนะว่าจะการกลางหรือว่าการบนนะครับ ฝั่งเรามีแก๊กนะ แล้วแช่โดนอย่างนี้รอดยากครับ คลิกสิ แพทนี้นี่เตี่ยวเซียนแก้หลายตัวเลยนะครับ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แพนด้าย่ำกระหม่อมนะครับ ต้องตัดสินใจฟิกออกเลยนะ ไม่งั้นโดนเรียวมัดแทงแน่นอน แล้วลิเลียโดนแช่อย่างนี้รอดยากครับ skill ก็พยายามมาเอามังกรคืนนะ แล้วมาดูจังหวะนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโกรธเคืองอะไรนะ ตอนนี้สกอร์เก้าศูนย์สิบนะครับ เพื่อนตายหมดนะ ก็เลยต้องตัด blue ทิ้งนะครับ พอตัด blue แล้วเนี่ยผมก็จะไปกันกลางนะ ไม่ได้ประมาทนะครับ แต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เห็นคลิกสิกช้าไปนะ บวกกับเขา flicker ด้วย ก็ประมาณนั่นแหละ เออยอมรับ จากนั้นเราก็เสีย Dark Slayer นะครับ และดูเหมือนฝั่งเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้เราเอามังกรง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องมี fight กันเกิดขึ้นนะ วาง ulti คัดไปครับ แวนเล่นสวยนะ ได้คลิกสิกมา แช่โดนแพนด้าอย่างนี้รอดยากครับ แช่โดนเท่ากับตุยนะ แพทนี้เตี่ยวเซียนนี่แช่นานจัดเลย ต้องยอมครับแพทนี้เก่งจริง combo กับแก๊กได้นะครับ กับต้นไม้ได้ กับลัมเบอร์ได้ ซานิสก็ได้นะ ยิ่ง combo กับซานิสเนี่ยเถื่อนเลยนะครับ เห็นช่องพี่บอมคนปาดรีวิวไปนะ จังหวะนี้เราก็เมา Dark Slayer ออกก่อนนะครับ พร้อมกับรอเพื่อนด้วยนะ ช็อตนี้เหมือนอ้อยจะโดนนะครับ แต่ว่าหนีออกมาได้ ตอนนี้ใกล้ สิบสาม นาทีแล้วนะครับ ต้องเล่นนะ ต้องรีบเล่นนะครับ เพราะว่าถ้า สิบสี่ นาทีครึ่งแล้วเราแพ้ fight เนี่ย เรามีโอกาสที่จะเสีย god นะ ถ้าเล่นต้องเล่นช็อตนี้แหละ ก็มาดักที่ blue buff ฝั่งตรงข้ามนะ เจอแพนด้านะครับ วาง skill คัดไว้เลย ตัด blue แพนด้ามาได้นะ จากนั้นเคลียร์กลางนะครับ เหมือนเพื่อนเราจะโดนนะ อ้อยโดนไปครับ ตอนนี้ สี่ต่อห้า นะ ฟอร์เรนดึงไว้สวยนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยเสีย skill ไปเยอะนะครับ คลิกสิกรวบนะ วาง ulti ดักครับ ได้นะ เลนบนเลียวมาดันสู่นะครับ ให้ฟอร์เรนกลับไปรับนะ แก๊กดูดสวยนะครับ คลิกสิกเสียล้างแล้วตายด้วยนะครับ ได้แครี่ฝั่งเขามานะแวนซอยแรงจัดเลยครับ และเลนบนฟอร์เรนเก็บเลียวม้ามาได้นะ แต่ว่าเสียป้อมบนไปนะครับ ตอนนี้ป้อมเราเสียเปรียบนะ ต้องรีบจบละ ถ้าก๊อตเกิดเนี่ยสุ่มเสี่ยงโดนพลิกไฟนะครับ ล้างสวยจัดเลยครับแก๊ก อย่างนี้รอดยากครับ ตอนนี้คีปลดเหลือนิดนึงนะครับ แช่ดักแพนด้านะ ยังไงต้องเคลียร์อยู่แล้วนะครับ แล้วโดนแช่ไปนะครับ หิวคีปลดนะ อย่างนี้รอดยากครับ เกมนี้ก็เป็นชัยชนะของเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กับการเดินเกมของเตียวเซียนนะ โกงมากนะครับ patch นี้ Legendary เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทองเมจนะครับทำคะแนนไป สิบสามจุดเก้า เลยนะ patch นี้เขามาแรงมากๆนะครับ เตียวเซียนนะครับ เป็น mage ที่สวยแล้วก็ทรงพลังมากนะใน patch นี้ เป็นไงกันบ้างครับกับการเดินเกมของเตียวเซียนนะครับผม patch นี้เนี่ยเช็คพุ่มเก่ง โซนเก่ง skill พลิกไฟมีนะครับ slow stun ต้องบอกว่ามากกว่า stun อีก เป็นแช่แข็งเลยนะ ซึ่งเป็น skill ที่ยิ่งกว่าโดน stun อีกนะครับ ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับ ต้องไปฝึกกันนะครับ สามารถใช้ไต่แรงได้เลย เตียวเซียนใน patch นี้เนี่ยบอกได้เต็มปากเลยว่าอยู่ทีมไหนเนี่ยโอกาสชนะเยอะมากนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ stream หนึ่งทุ่มทุกวันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ